ม รอบสองรอบสอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวจะพาออกไปส่องเห็ด ขาเหลือง ขาแดงหลังบ้านเนาะค่ะ หลังจากที่พาเก็บสองอาทิตย์ที่แล้ว ยังทันได้พาไปส่อง เดี๋ยวจะพาไปส่องอีกค่ะ เพราะว่าฝนตก อากาศอบอ้าว อากาศร้อน เห็ดน่าจะออกแล้วค่ะ ไปไปกันเลยนะคะ ป้าเดินขึ้นไปนะเห็นไหมคะ หลังจากที่บ่ได้พาเพื่อนๆเก็บมาสองสามอาทิตย์งวดนั้นแม่บ้านได้เก็บสี่ดอกหรือสามดอกเนี่ยแหละจำบ่ได้แม่บ้านก็ต้มแช่แข็งไว้รวมๆกันจะได้ให้ได้พอแกงเนาะค่ะ เพราะว่ารอบสองเนี่ยแม่บ้านจะขึ้นไปส่องอีกหลังจากฝนตก แล้วก็อากาศร้อนนะคะไปไปกันเลยค่ะ พูดมากแล้ว นี่ส่องตามตีนเขาก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะยุงก็เยอะนะคะ แม่นหยังเหลืองปะลอยปะลอยนะคะ แม่นเห็ดบ่ โอ้ย เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ ตูมน้อยๆเนี่ยค่ะ เนี่ย กำลังออกคือกันค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นบ่ตัวถาดนะคะ ตัวถาดก็จ้องคือกันค่ะ กับคนนะโลด ตัวถาดก็จ้องคือกันกับคนเนาะค่ะเนาะ คนก็จอบแต่เห็ดขาเหลือง ตัวถาดก็จอบคือกัน โอ้ย แบ่งกันแบ่งกัน เดี๋ยวขอเอาก่อนค่ะก่อนตัวถาดจะกินหมด นะคะดอกบ่ค่อยใหญ่นะคะงวดเนี่ย เนี่ย ตัวถาดเนี่ยค่ะ แม่บ้านก็จะเอานะคะ เพื่อนๆค่ะ เนี่ย ขาอวบๆเลยค่ะ โอ้ยลืม เนี่ยค่ะ ขอถอนก่อนนะคะ ดอกนี้แม่บ้านจะขอถอนให้ดูค่ะ ดอกต่อไปแม่บ้านจะใช้มีดตัดเอานะคะ เพื่อนๆค่ะนี่ เห็ดผึ้งขาเหลืองก็จะประมาณนี้เวลาเขาจับก็จะขึ้นสีเนี่ยค่ะ สีแหล่ๆประมาณนี้นะคะ เนี่ยดอกขนาดนี้แกงยำกรุบกรุบกำลังแซ่บเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ดอกที่สองค่ะ ดอกที่สอง เห็นไหมคะดอกที่สอง อ่ะ โอ้ยอยากเข้าป่าได้เนาะ อยากเข้าป่าได้เนาะ นะคะยำกำลังแซ่บค่ะ ดอกประมาณเนี่ยค่ะ ไปส่องต่อส่องต่อ เห็ดผึ้งขาเหลืองหลังบ้าน โอ้ยปีแต่ละปีแต่ละปีก็ได้แกงอยู่เด้ค่ะ แกงหายอยากอยู่ค่ะ ดูโอ้ยงามค่ะ งามค่ะ งามคักงามแน่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ดู ดู สามดอกเลี้ยงกันเลยค่ะ เกือบมาไม่ทัน เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเก็บก่อน ขาแดงนะคะ ขาแดงออกเหลืองๆค่ะ อืม รอบสอง รอบสอง ปังเห็นไหมคะ อืม ขาตัวนี้ ขาอยาก โอ้ย ขา สามดอก สี่ดอก ห้าดอก ห้าดอกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ดีใจ ดีใจ ได้เก็บห้าดอกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ส่องต่อ ส่องต่อ ข้างบ้านนี่แหละค่ะ เอาหลังบ้านนี่แหละค่ะ เฮ็ดก็ได้ เนี่ย ปาด ปาด เพื่อนๆเห็นบ่คะ ดอกนี้กำลังออกเลย ดอกนี้กำลังออกเลย กำลังออกเลยค่ะ เห็นไหม ดอกนี้ค่ะ ถาดก็มากิน ดอกที่สี่ ดอกที่ห้า ดอกที่ห้า ดอกที่หกก็มาค่ะ นี่ดอกที่หก เห็ดน้ำหมากก็มาแล้วค่ะ เห็ดน้ำหมากก็มาแล้ว นั่น ส่องไปส่องมาก็เจออยู่ได้ละเห็ดก็ได้เพื่อนๆค่ะ ดูเห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากตัวนี้ขมนะคะเพื่อนๆค่ะ ขมค่ะ ขม มีอีกบ่เนาะเห็ดผึ้งขาเหลืองขาแดงของแม่บ้านเนี่ย มีอีกบ่เนาะ ได้เก็บหาดอกแล้ว ดูเห็ดไข่ดอกนี้ค่ะ แมงกิน เห็ดไข่ก็กำลังออกเช่นกันนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ย ตัวนี้ตำแจ่วแซ่บค่ะ มาไม่ทันค่ะ ดู ตัวแมลงกิน โอ้ยยุงก็เยอะลืมฉีดยากันยุง นะคะ หลังบ้านค่ะ ป่าเห็ด ผึ้งขาเหลือง ป่าเห็ดไข่หลังบ้านเนี่ยแหละค่ะ เนี่ย เห็ดตัวนี้ตำแจ่วแซ่บค่ะ เห็ดกำลังเริ่มออกค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็ดผึ้งขาเหลือง เห็ดผึ้งขาแดงหลังบ้าน แล้วก็เห็ดไข่ หลังบ้านกำลังออก รอบสองค่ะ รอบสองได้เก็บหาหกดอกอยู่ค่ะ บาง บางดอกก็บ่ทันค่ะ บ่ทันตัวทาสค่ะ ตัวทาสก็ชอบกินเหมือนกันค่ะ เรามาแย่งตัวทาสกินค่ะ <laughs> มาแย่งตัวทาสกิน เห็ดไข่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ดอกนี้สวย ดอกนี้สวยมากเลย ดูดูค่ะ เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมาก ถาด ถาดค่ะ ถาดเอาไปกินก่อนนะคะ อ่ะ ปล่อยให้เพื่อนกินซะ ไม่ต้องแย่งกันกิน แต่ว่าเห็ดตัวนี้เยอะมากค่ะ เนี่ย เห็ดตัวนี้กำลังออกเยอะมากเนี่ยค่ะ เนี่ย กำลัง นูน โอ้ยเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่ได้พูดเล่นค่ะ เห็ด แต่ นะคะ เห็ดผึ้งตัวนี้นะคะ เยอะมากเลยค่ะตะโมตะมิเนี่ย เนี่ยกำลังออกเนี่ย เดี๋ยวแม่บ้านจะเก็บให้ดูอีกรอบนะคะเนี่ย ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านยังทันได้กล้ากินนะคะเพื่อนๆค่ะ นั่นค่ะ ยังทันได้กล้ากินนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูอีก อีกครั้งนะคะเนี่ย เนี่ย นะคะ ดอกน้อยๆนะคะ แต่แม่บ้านยังทันได้กล้ากินนะคะเพื่อนๆค่ะ แม่บ้านยังทันได้กล้ากินค่ะ ร้อน ร้อนเอาแบบนี้เห็ดกำลังเริ่มออกค่ะ หลังจากฝนตกแล้วก็ร้อนเอามากค่ะ อบเอา โอ้ย เก็บเห็ดสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะเข้าไป ต้ม เห็ดหูหนูยำเส้นขนมจีนค่ะ ต้มเห็ดหูหนูยำเส้นขนมจีนเป็นอาหารเที่ยงก่อนค่ะ ส่วนเห็ด ผึ้งขาเหลืองขาแดง แม่บ้านจะต้มไว้ รวมๆแช่ตู้เย็นแช่แข็งไว้ถ้าแกงให้เพิ่นได้ หลายๆกว่านี้ก่อน วันนี้ได้เก็บห้าหกดอกค่ะ อยู่ตรงอยู่ตรงจุดจุดตรงนั้นนะคะสองดอก จุกข้างบนนี่สองดอกสามดอก จุดนั้นดอกหนึ่ง สามห้าหกหกดอก งวดนี้ได้เก็บหกดอก เห็ดผึ้งขาเหลือง บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ ป่าเห็ดหลังบ้านค่ะ ไปแล้ว ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกคนที่เข้ามา support และให้กำลังใจแม่ปางและน้องณลินตลอดมาเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ เริ่มเก็บเห็ดผึ้งขาเหลืองขาแดงหลังบ้านค่ะ วันนั้นแม่บ้านขึ้นไปจอบในป่ายังทันได้ออกค่ะ เลยไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆดูค่ะ แต่มาวันนี้อยู่หลังบ้านออกให้ได้เก็บหกดอกมาแล้วแม่บ้านก็จะเอาปลาล่าง
ได้
แล้วก็จะต้มแช่แข็งเอาไว้นะคะ เพราะว่า ได้หกดอกยังทันได้พอแกงค่ะ เดี๋ยวถ้ารอรอบสาม ถ้ารอรอบสามแม่บ้านจะต้มแล้วแช่แข็งไว้รอรอบสามหาเก็บอีกเพื่อเพิ่นออกให้ได้ ออกให้ได้พอแกงเนาะค่ะเนาะ รอบที่สองรอบที่สามอาจจะได้พอแกงนะคะ เดี๋ยวเอาเห็ดล่างต้มแช่แข็งไว้ก่อนค่ะ ดูน้องหมาก็ได้